ก็มาดูวิธีขยายตรงสะโพกนะคะ ก็ตรงนี้สะโพกนะสะโพกบน ค่ะก็ตั้งแต่จุดใต้รักแร้จนถึงตัว mark ตรงเนี้ย ถักแบบตรงๆก็คือการถัก4ชั้น 1 2 3 4นะคะ ตรงเนี้ยทั้งหมด14 ทั้งหมดเขาอะทั้งหมดเลยอะได้เท่าไหร่10 16ลายนะคะ แต่พอตั้งแต่ตัว mark นะตัว mark เราขยายสะโพกมาจนถึงสุดท้ายตรงนี้การจะได้ทั้งหมด20นะคะ ตั้งแต่ตัว mark มาจนถึงแถวสุดท้ายเราเพิ่มขยายมาจะได้ทั้งหมดจากตอนแรก16ไป18นะคะ18ก็จะเป็น20จะเพิ่มมา2ลายนะคะ ตรงนี้คือชายนะดู ค่ะ ก็มาดู pattern ของ ตรงสะโพกนะ อันนี้สะโพกตั้งแต่ตัว mark สีม่วง ก็การทำ ก็คือ pattern เขาก็จะคล้ายๆกับตรงจุดแยกแขน แต่ว่าปรับเปลี่ยน คือ pattern ตัว V นะ จะเห็นนะคะ เดี๋ยวขยายภาพก่อน pattern ตัว V นะคะ การจะลงเฉพาะแถวที่3ของแต่ละชั้นนะคะ จะเห็นนอกนั้นจะเป็นแบบ2ช่องนะคะ จะเห็นนะคะ 1 2 3เนี่ย จะลงเฉพาะแถวที่3นะคะ ของการทำทั้งหมด 1 2 3 4 5 พอถึง อะไร พอถึงชั้นที่5นะคะ เราก็มาดูกันจะพอแค่นี้ลายเขาลงตัวแล้ว ชั้นที่5จะเห็นว่าตรงนี้ แถวนี้มันจะครบ คือ1แพท1ลายมันจะ6ช่องเนาะแต่ของตรงนี้มันครบ6ช่อง 1 2 3 4 5 6มันครบ6ช่องการก็จะพอแค่นี้จะไม่ขยายแล้ว หลังจากชั้นนี้ไปแถวนี้ไปจะไม่ขยายแล้วจะถักแบบตรงๆนะคะ คือเราต้องดูว่าลายเขาลงตัวหรือยังนะคะ อย่างตรงนี้ เป็นโปร่งโปร่งตรงนี้เดี๋ยวชั้นต่อไปกันก็จะตัดเขาเพราะว่าเขาครบ pattern แล้วนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะหยุดเราต้องรู้ด้วยว่าลายเขาลงตัวไหมนะคะ เราถึงจะหยุดที่จะขยายนะคะ นี่คือนะคะดูนะคะ pattern ตรง สะโพกนะคะ ตรงนี้กันทำแค่2จุดนะคะ ถ้าใครอยากให้บานมากก็ทำ เพิ่มเป็น4จุดหรือ6จุดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้เป็นแนวทางค่ะ ค่ะ อย่างหนึ่งที่การพอแล้วไม่ขยายแล้วลายเขาลงตัวแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าแถวที่6ชั้นที่5ตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่5เนี่ยการแยกขยายพอแถวที่6การเกลี่ยลายคือปรับให้เขาลงตัวกับลายด้านข้างตรงนี้เป็นทึบเป็นโปร่งโปร่งด้านนี้การปรับเป็นทึบพอแถวต่อไปนะคะการก็ถักคือแบบไม่ต้องขยายแล้วก็ถักได้ตาม แบบตรงๆเลยนะคะถักจนได้ความยาวตามต้องการนี่สะโพกเนาะก็จะใหญ่หน่อยเนาะ <laughs> ก็คือเนี่ย ตอนแรกไม่ได้วางแผนว่าจะขยายแต่พอดีลองทำดูก็โอเคแต่ใหญ่ไปนิดนึงก็โอเคนะคะก็ถักจนได้ความยาวตามต้องการแล้วมาดูต่อไปวิธีการถักแขนเสื้อ ตรงนี้นะคะแขนเสื้อ จุดที่เห็นนี้คือตรงด้านข้างตรงสะโพกที่ เราขยายแต่แรกแล้วพอลายลงตัวพอหลังจากแถวตรงนี้ เราไม่ถักเราไม่ขยายแล้วมันจะลงตัวเราก็ถักตรงๆมาเลยมันจะได้แบบนี้ความยาวถัก ตามต้องการเลยนะคะของการยังถักไม่เสร็จแต่ว่า วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอตอนสุดท้ายเพราะว่า บอกหมดทุกขั้นตอนแล้วเนาะก็คือเนี่ยค่ะภาพรวมนะคะ ก็มาดูแขนการทำแค่ชั้นเดียวนะยื่นออกมาแค่ชั้นเดียวนะคะหรือว่าใครจะไม่ทำแขนก็ได้แบบนี้ก็สวยนะคะแค่ถักขอบมันแบบสั้นแบบนี้ก็สวยนะคะแต่ว่าการทำตัวนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะก็คือ ตรงแขนลายเขาไม่ลงตัวนะคะฝั่งนี้ลายจะเห็นว่า ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นลายทึบฝั่งตรงนี้เป็นลายโปร่งเนาะก็คือ มันไม่ลงตัวเราต้องแบ่งครึ่งนะคะก็คือด้านนี้เป็นทึบครึ่งหนึ่งและด้านตรงนี้เป็นทึบเป็นโปร่งครึ่งหนึ่งตรงกลางเราแบ่งอย่างละครึ่งนะคะลายเขาถึงจะลงตัวถึงจะลงตัวกับสองข้างตรงนี้นะคะ ก็วิธีทำเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็ ส่วนขอบนะขอบการ ลง พอหนึ่งตัวทีนะคะถักทีแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะเขาจะแข็งนิดนึงนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธี ถักกันนะคะ ต่อได้ตรงนี้เลยเป็นโซ่ที่3นะคะจะเห็นว่าตรงกลางตรงนี้มันจะมี3ช่องเนาะ1 2 3มองเห็นไหมมันนะ3ช่องก็ ลงตรงกลางตรงนี้เราก็จะเป็นเปรียบเหมือนกับพอหนึ่งคอนะคะนะเลื่อนแป๊บนึง อันไหนอ่ะ1 2 3นะเดี๋ยวดูตรงนี้เป็นลายตรงนี้ต้องเป็นทึบนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไล่ลายดูก็คือโซ่3แล้วก็ลงพอหนึ่งคอตรงนี้2หลัก คือลงให้ถึงตรงเนี้ย ให้ได้ถึง10หลักนะคะเดี๋ยวไล่ตรงเนี้ย1 2 3ก็ถักมาได้8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ9ได้9นะคะแล้วหลักที่10พอหลักที่10มันจะมาถึงจะเห็นว่าตรงนี้เราได้5เนาะเราลง5ก็คือ1 2 3 4 5ตรงนี้อีก3 5 6 7 8เนาะเท่าไหร่ละ2 4 6 7ได้9แล้วหลักที่10หลักสุดท้ายจะเห็นว่าตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ตัว V นะที่เราลงตรงกลางเห็นไหมตอนถ้าจากจุดแยกแขนตรงนี้มันจะเป็นตัว V เราก็พันหัวเข็ม แล้วก็มาลงหลักนี้รวบนะคะ ปลดได้ ค่ะมี2ห่วงในเข็มพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งมาลงตรงพอ1คอตรงนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าตรงเนี้ยเท่ากับ1หลักนะคะนับเป็น1หลักก็จะรวมกันก็จะได้10นะคะคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้ครบ10หลักนะคะตรงนี้ตรงข้อต่อเนาะจะเป็นแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นลาย ตรงนี้เป็นทึบตรงนี้ก็ต้องเป็นโปร่งแล้วก็ถัก1 2 3ข้ามมา1 2 2หลักลงหลักนี้อันนี้ก็ถักตามแพทเทิร์น นะคะ1 2 3ข้ามมา2หลักลงหลักนี้ ค่ะ เดี๋ยวนะถักให้ครบรอบการจะให้ดูตรงที่เริ่มต้นนะคะตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นทึบอีกครึ่งหนึ่งฝั่งนี้เป็นโปร่งค่ะ แน่นอนฝั่งนี้ต้องเป็นโปร่งนะคะเพราะว่า เราแบ่งแล้วนะคะแบ่งตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งตรงเนี้ย เป็นทึบแล้วก็ตรงนี้ก็ถักตามลายฝั่งนี้ตามลายแบ่งแค่ครึ่งตรงกลางนะคะแบบนี้คือตรงนี้ได้10หลักรวมตัวนี้ก็เป็นด้วยนะคะ10หลักนะคะ เดี๋ยวถักจนครบรอบนะคะอันนี้ก็ถักเขาตามลายไล่ วนมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราถักอันนี้จุดเริ่มต้นเนาะ ก็ตรงนี้คือที่เริ่มต้นเราถักวนมาวนมานะมาจนถึงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะตรงนี้มันได้18หลักพอหลักที่19มันมาถึงตรงรอยต่อเนาะ ก็ หลักที่19มันจะอยู่ตรงนี้นะจะเห็นว่าจะให้สังเกตตรงนี้เป็นจุดแยกแขนนะคะตอนที่เราทำจุดแยกแขนนะคะตรงนี้ เราก็พันหัวเข็ม ค่ะมาลงตรงกลาง ตรงนี้1หลัก นะ มี2ห่วงในเข็มก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะเป็นพอ1คอตรงแถวนี้เราข้ามหลักตรงนี้มาเลยแล้วก็มาลงตรงที่เราช่องใหญ่เนี่ยค่ะ มองเห็นไหมพอดีมันเนี่ย นะคะช่องใหญ่ นะ ช่องใหญ่ตรงนี้ก็ลงเลย ค่ะก็พันหัวเข็ม มี3ห่วงแบบนี้ แล้วก็รวบเขาทีเดียวเลยนะก็จะนับเป็น1หลักตรงนี้ก็คือตั้งแต่ตรงนี้มาจนถึงนี่รวมกันได้19หลักนะคะ2อันนี้นับเป็น1หลักนะคะเรารวบเขาทีเดียวส่วนตรงนี้เป็นลายโปร่งนะ ลายโปร่งเราก็ถัก โซ่3แล้วก็เลื่อน นะตรงนี้ อันนี้เป็นลาย โปร่งตรงนี้โซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงลงหลักที่3นะคะตรงนี้ แล้วก็ โซ่3พันหัวเข็ม มาลงหลักนี้1หลัก มันก็จะได้เท่ากับว่า1ช่องครึ่งอันนี้นะคะฝั่งนี้ก็ช่องครึ่งตรงนี้ครึ่งถ้าตามหลักครึ่งหนึ่งลายโปร่งตรงนี้มันต้องโซ่3แต่เราไม่ได้แยกขยายนะคะการปรับตรงนี้เป็นแค่โซ่2นะคะ1 2นะตรงนี้โซ่2เสมอ แล้วก็เราก็มาเชื่อมติดกันเลย ค่ะตรงนี้โซ่2นะคะไม่จากที่ตอนที่เราแยกแขนตรงนี้มันจะเป็นโซ่3อันนี้เราไม่ได้ขยายแล้วเราถักปกติเป็นโซ่2นะคะมันจะพอดีกว่านะคะ จะเห็นนะคะตรงนี้ ก็เท่ากับว่าสรุปด้านนี้ ครึ่งหนึ่งนะเนี่ย1ช่องแล้วก็ครึ่งฝั่งนี้ก็1ช่องแล้วก็ครึ่งนะคะตรงกลางเส้นนี้คือเส้นใช้ร่วมระหว่างครึ่งหนึ่งของ ทึบกับโปร่งพอแถวต่อไปเราก็ถักตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะก็แถวที่2ของฝั่งแถวทึบ ก็โซ่3 4 5ค่ะถ้าอยู่ด้านนี้นะคะเราต้องดูขอบด้านนี้แล้วก็มองไปอีกฝั่งหนึ่ง นะคะเลื่อนมาทางนี้ดูลายนะคะวิธีดูลาย คือด้านซ้ายนะคะนับจากด้านซ้ายมาดูจากด้านซ้าย นะคะ เราให้ดู อันนี้สำเร็จคือแถวอันนี้การทำให้ดูแค่แถวที่1แค่นี้นะคะแค่ว่าเริ่มต้นกับตรงมุมยังไงนะคะก็คือตามที่แจ้งแต่แรกแบบนี้เนาะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนแถวต่อไปแถวที่2เราก็ถัก เนี่ยค่ะ นะคะจากที่ให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะตรงตัวมาร์กตรงนี้คือเส้นตรงกลางนะคะครึ่งหนึ่งลาย ทึบกับโปร่งนะให้ลายเขาลงตัว ค่ะก็ถักจนครบชั้นนะคะอันนี้ความยาวตามต้องการเลยการถักแค่ทำแบบแขนสั้นนะคะได้แค่นี้ค่ะทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ก็ส่วนด้านนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะจนครบชั้นนะคะ แล้วค่อยมาดู ตอนเสร็จทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนแขนเสร็จแล้วนะคะก็จะให้ดูตรงเนี่ยค่ะตรงแขนตรงจุดกึ่งกลางจะเห็นว่า ลายหนึ่งช่วงลายตรงเนี้ยการแบ่งอย่างละครึ่งนะคะทำไมถึงแบ่งครึ่ง ต้องแบ่งครึ่งเพราะว่าลายเขาไม่ลงตัวเพื่อให้เขา balance กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นโปร่ง ฝั่งนี้ก็เลยครึ่งหนึ่งทึบ ฝั่งนี้เป็นทึบ ฝั่งนี้ก็เลยครึ่งหนึ่งโปร่งนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้แขนนะ การทำแบบแขนสั้นนะ ลองแขนยาวแล้วมันแขนใหญ่ไปนะคะ ถ้าใครจะทำแขนยาวอ่ะ มันต้องวงในตรงนี้แคบมันถึงจะสวย อันนี้มันใหญ่ไปนะสำหรับการกันก็เลยทำเป็นแขนสั้น แล้วก็ตรงริมนะคะ ตามสะดวกตรงริมการเก็บขอบด้วย แถวสองแถวนะคะ แถวแรกถัก ตัวทีอะค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอ แล้วแถวสุดท้ายการเลื่อนห่วงค่ะนะคะ มีแค่นี้นะคะ หรือใครจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ แขนก็สองข้างเสร็จแล้วนะคะสำหรับแขน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ คะ ขอบคุณที่ติดตามติดชมเสื้อ ชุดเดรสลายตารางนะคะ ก็ความยาวได้ตามต้องการของการยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่า ก็วิดีโอสำเร็จรุ่ล่วงไปแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามติดชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ